อัปเดตล่าสุด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ลงทะเบียนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเงื่อนไขอะไร และลงทะเบียนเมื่อไหร่ ไปฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าในความพร้อมในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่จะเปิดทำรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ว่ามีการปรับเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมกันอีกหรือไม่ และได้กำหนดวันลงทะเบียนออกมาแล้วหรือยังค่ะ ก่อนไปรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับทางช่องกันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ค่ะ หากทางช่องมีข่าวสารมาตรการเยียวยามาอัปเดตในคลิปต่อไป ท่านจะได้รับทราบข่าวสารนั้นก่อนใครค่ะ ล่าสุดนะคะ ความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ในการเปิดลงทะเบียนใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายสันติพร้อมพัฒน์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังเร่งพิจารณาระเบียบกฎเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนกันอยู่นะคะ โดยคาดจะทำเสร็จและเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงต้นปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะเปิดให้ทั้งคนที่เคยรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วจำนวน สิบสาม ล้านคน และเปิดเพิ่มเติมใหม่สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับบัตรหากคุณสมบัติผ่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือทุกคนค่ะ ทั้งนี้นะคะคาดการณ์ว่าการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่จะมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ล้านคน เนื่องจากนะคะช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มีประชาชนได้รับผลกระทบด้านรายได้และตกงานเพิ่มมากขึ้น จึงคาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าเกณฑ์รับความช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม หากมีงาน มีรายได้เกินเกณฑ์ และเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังเปิดเผยถึงหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะ ของผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ว่าจะต้องมีการเพิ่มหลักเกณฑ์การคัดกรอง เช่นรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ด้านรายได้ครัวเรือน เฉลี่ยคนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งใครอยู่ในเกณฑ์ก็จะได้รับสิทธิ์ค่ะ รวมทั้งพิจารณาทรัพย์สินอื่นๆ เช่น จำนวนเงินฝากต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน รวมถึงการถือครองที่ดิน รถยนต์ ที่อาจอยู่ในขั้นตอนของการผ่อนชำระ ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังเชื่อมโยงกับข้อมูลธนาคาร สถาบันการเงินต่างๆ หรือกรมที่ดินค่ะ เพื่อให้การคัดกรองได้อย่างสะดวกค่ะ สำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบนี้นะคะ นอกจากมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติใหม่แล้วนะคะ รูปแบบการลงทะเบียนก็สะดวกขึ้นด้วยค่ะ จะมีการจ้างนักศึกษาจบใหม่ หรือว่างงานนะคะจำนวน หนึ่งหมื่น คน เข้ามาช่วยลงพื้นที่สำรวจข้อมูลประชาชนที่ลงทะเบียนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและก็รวดเร็วขึ้น เพราะหากใช้กลไกของข้าราชการอย่างเดียว คนอาจไม่เพียงพอและต้องใช้เวลานานค่ะ ขณะเดียวกันก็จะเข้าไปช่วยดูแลในด้านข้อมูลประชาชนบางกลุ่ม ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ เพื่อให้ได้รับการพิจารณาเข้าร่วมค่ะ นอกจากนี้คลังยังมีการพิจารณาถึงการนำเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เข้ามาผูกเชื่อมโยงข้อมูลในการโอนสวัสดิการช่วยเหลือจากบัตรสวัสดิการให้ค่ะ เพื่อลดความซ้ำซ้อนการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งต่างจากปัจจุบันที่มีการจ่ายตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เชื่อมโยงกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ รวมทั้งนะคะจะประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน เช่น การถือครองที่ดิน ก็จะประสานกรมที่ดินให้ช่วยตรวจสอบอีกแรงหนึ่งค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเผยในอีกสองสัปดาห์นี้นะคะ กระทรวงการคลังจะเตรียมประชุมหารือ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงการเปิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันค่ะ เพื่อวางหลักเกณฑ์คัดกรองให้รัดกุม และเข้าถึงกลุ่มคนที่ยากจนอย่างแท้จริง หากที่ประชุมครม.นะคะ มีข่าวสารเห็นชอบในเรื่องใดๆนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ต่างๆ รวมถึงกำหนดการในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะคะ ทางช่องจะคอยติดตามข่าวสาร และนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ